In the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah.
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะห่างหายกันไปนานคิดถึงมากๆนะคะ
หล่อ
เอาจริงๆคิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยห่างหายกันไปนานมากวันนี้คิวเข้มเป็นพิเศษเพราะว่าคิดถึงหนาๆไม่ใช่คิดถึงบางๆไงคิดถึงหนา
โอเค โอเค นะคะความจริง มองไปอาจจะคิดว่าเป็นชินจังนะคะไม่ใช่นะคะ
ๆว้าย ชินจังอะไรนะคะมีผมตั้งกระบังอย่างกับนอแรด
อื
<laughs> คือดิฉันเองดิฉันเต้เต้นะคะกระเทยที่ไม่สวยแต่อร่อยค่ะ
มนะคะ ค่ะดิฉันนะคะ ออมนะคะ ผู้หญิงที่สวยมากๆเลยตอนนี้นะคะ ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะ
<laughs> นี่นี่ทำอะไรกับหน้ามาสวยมากๆทำอะไรกับหน้ามาถึงบอกว่าสวยมากๆ
ฮะ เขาเพิ่มไฟให้ อืม แล้วเราก็เพิ่มแป้งอีกนิดนึงก็สวยแล้ว
<laughs> นี่คือเหตุผลของเขา ไม่ก็นึกว่าไปมูอะไรมาไงแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ไง
อ๋อ ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเงินไปโม ก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคแล้ว
งั้นเรามากราบโปรดิวเซอร์ผ่านกล้องพร้อมกันเพื่อขอเพิ่มเงินเดือนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามกราบ
กราบขอพี่นำนะคะเราขอขึ้นเงินเดือนนะคะ
<laughs> พี่นำบอกว่าเสร็จจากเทปนี้ออกไปเลย
<laughs> อย่าพูด
<laughs> โอเค
ช่วงนี้อันตรายอยู่
นะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันอินละครมากๆ
มา อู้เป็นซีรีส์ของช่องช่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ซึ่งดิฉันได้บอกเลยว่าดิฉันได้ทำสายสะพายเลียนแบบ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นคำพ้องเสียงคือนางสาวสีสยาม
ค่ะ
แต่ถ้าดูสอเสือนี่จะไม่ใช่สอสารารอเรือสระอีแต่เป็นสอเสือสระอี
สี
สีสยาม
สยามดีแล้วนะคะ ไม่ใช่ซอเสือไม่เห็นอากาศดอเด็กนะคะ
<laughs> อันนั้นสัตว์
<laughs> อ่า
อันนั้นเอาไว้ด่าไม่ใช่สีนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าดิฉันอินมากคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็เลยชวนคุณชายพุทธิพัฒน์ในชีวิตจริงของดิฉันมา
อืมนะคะ
เห็นด้วยไหม
ซึ่งในชีวิตจริงแล้วเต้เต้ก็ไม่ได้เป็นนางสาวสีสยามในชีวิตของคุณหมอนะคะ
แต่จริงๆแล้วดิฉันเป็นนางสาวอาสยาม
<laughs> อ่า
แต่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 อย่างเงี้ย <laughs> เชิญแขกมาดีกว่า
นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเจอเขาก่อนดีกว่านะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมอต้าด้วยค่ะ
เฮ้
นั่งกับพื้นค่ะหมอ
บ้าเอาอีน้องหมีออกไปสิคะ
อ๋อเหรอ เอออย่าแกล้งคุณหมอนะคะ
สวัสดีคุณหมอค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนคุณหมอ
ก็ผมชื่อวศินทร์สกลพิพาทนะครับชื่อเล่นชื่อต้าครับก็เรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์ครับ
อื
ชั้นปีที่ห้าฮะ
ม
อ่าเรียกได้ว่ายังไม่ใช่คุณหมอเนาะเป็นนักศึกษาแพทย์นส
ของ ครับ
ของที่ไหนของที่ไหน
พ
ของที่ธรรมศาสตร์ฮะ
เลิศ
ครับผมที่เดียวกับเต้เต้นะฮะแล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช
ใช่
่
<laughs> จริงหรือเปล่าคะที่มหาวิทยาลัยอุ้ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยจริงหรือเปล่าคะที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยแจกแต่ยาซาร่ายาพาราเซตามอลเวลาทุกคนป่วยจริงหรือไม่คะ
ก็มันก็ต้องมีแจกบ้างอยู่แล้วฮะตามตาม
ธรรมดาใช่ไหมถ้าปวด
ก็แปลว่าคนป่วย
ใช่ฮะใช่ใช่
หัว
แบบนั้นมา
อ่
ครับผมคือ
ทำไมโดนแซวอย่างนั้นล่ะ
า
คือส่วนใหญ่แล้วคนที่แซวอาจจะเป็นนักศึกษาในมหาลัยเดียวกันก็ได้นะฮะ
อ
อืม
เพราะว่าอาการที่เขาไปอาจจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆฮะก็คือแค่
ื ม
อ๋อ
แจกซาร่าก็แก้ปวดก็พอแล้วแต่ว่า
อ๋อค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเราอ่ะเคยไปแต่ว่าตอนนั้นเราป่วยมากเลยเราก็ได้ยาอย่างอื่นมากินนะคือไปซื้อกินเราไม่หายมันเป็นยาแก้อักเสบตัวที่มันเพิ่มซีซีขึ้นมาหน่อยอันนั้นน่ะจะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อฮะ
อืม
ต้องแบบพิเศษนิดนึง
เดี๋ยวเราจะบุกลึกกันไปในเทปที่สองว่าอะไรยังไงกับคุณหมอ
เออ ค่ะ
ถ้าเราป่วยอะไรคุณหมอจะรักษาเรายังไงอ่า
อ่าตื่นเต้นจังเลย
อยากรู้จักคุณหมออีกทำไมคุณหมอถึงว่าหล่อและมีชื่อเสียงในมหาลัยคุณหมอบอกมาเลย
ก็ตอนแรก
ด้วยกิจกรรมอะไรโปรไฟล์อ่ะ
โปรไฟล์โปรไฟล์ดีกว่าอ่า
โปรไฟล์นะฮะก็ ตอนปีสองฮะได้ไปสมัครอ่าทุกกิจกรรมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ
เลิศ
ครับก็แบบหน้าที่ก็คือเป็นตัวแทนในการแบบอ่าทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยฮะแล้วก็ในงานฟุตบอลก็อย่างที่เคยเห็นกันนะฮะก็มีลีดใช่ไหมฮะก็
อืม ใช่
ฝั่งเราก็จะมีเป็นทุกกิจกรรมมีดรัมเมเยอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ครับผมก็ได้ทำงานกิจกรรมบ้างปีสองปีฮะ
เป็นหนึ่งในหมอที่โดดเด่นมากในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
อืม แบ่งเวลายังไงคะเครียดไหมคะเกรดตกไหมคะ retire ไหมคะหรือเรียนซ้ำยังไงไหมคะ
ก็ ยังฮะยังไม่ขนาด
อย่าไปแช่ง
เล่าให้ฟังหน่อย
นั้นฮะ
เขาสิอย่าไปแช่ง
อ๋อเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
อย่าไป
เราอยากรู้คือเราเรารู้มาว่าคือหมอเนี่ยเรียนแบบหนักมากหนักแบบอู้หูแต่ตอนนั้นปีไหนนะคะปี
เรียนหนักมาก
ปีสองฮะ
ปีสองปีสองก็หนักแล้ว
ปีสอง
หนัก
นะ
ปีสองก็
หนักมะ
อืม
ปีสองก็เป็นช่วงที่เราได้เรียนวิชาทางด้านแพทย์เนี่ยมากขึ้นฮะมัน
ค่ะ
อืม
ก็หนักมากขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเวลามันจะเยอะกว่าเวลาชั้นปีสี่อะไรเงี้ยเพราะ
อ
ค่ะ
ปีสี่จะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ืม
อืม
มันก็จะหนักมากกว่า
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ากว่าที่ดิฉันจะได้คิวคุณหมอเนี่ย
ยากมาก
ยากมากคุณหมอเคย cancel เราไปหลายครั้ง <laughs> นะว่าคุณหมอเนี่ยรักษาคนไข้คือหน้าที่หลักนะคะงานบันเทิงคือหน้าที่รองนะคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณหมอต้องไปต่อเอ่ออยู่คิวเจ็ดโมงเช้า
ครับก็ทุกเช้าเจ็ดโมงฮะก็แล้วแต่ถึงเย็นๆสี่ห้าโมงฮะถ้าเกิดวันไหนมีเวรก็อยู่ต่อแล้วแต่วอร์ดครับก็คือเรียนอยู่แล้วแต่วอร์ดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าปีหน้าอย่างเงี้ยก็ทั้งคืนฮะ
ถึง อืม อืม
อธิบายคำว่าวอร์ดให้ท่านผู้
เออวอร์ดคืออะไร
อ๋อวอร์ด
ชมทางบ้านฟัง
วอร์ดนี่คือแรกๆตอนที่ผมอ่าเข้ามาปีสองนะก็สงสัยเอ๊ะวอร์ดคืออะไรอะไร
อืม
คือวอร์ดเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนหอพักผู้ป่วยอะครับเช่นอ่าเป็นวอร์ดสูวอร์ดสันอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเหมือนแบบแผนกอะเป็นแผนกดีกว่าเรียกง่ายเป็นแผนกครับแต่เวลาเขาเรียก
อืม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 
อ๋อ
เขาเรียกวอร์ดไปไหนอ๋อไปวอร์ดสูไปวอร์ดสันไปวอร์ดอายุรกรรมอะไรเงี้ยไปวอร์ดเด็ก
มีรากศัพท์ไหมคะว่าคำว่าวอร์ดมาจากอะไรทำไมเราถึงได้ใช้คำว่าแผนกเพราะว่าอย่างคุณแม่ดิฉันก็เป็นพยาบาล
วอร์ดนี่
เออวีวอวีวอวีวออย่างนี้หรือเปล่าไม่
ก็วอร์ดวอร์ดวอร์ด
อันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันรากศัพท์จากไหนนะฮะ
เกี่ยว
อ๋อเนาะ
แต่สะกดก็ W A R D ฮะวอร์ด
วอร์ด
ครับก็คือเรียกกันมาเรื่อยๆก็ไม่ได้
วอร์ด อื
ฮะ
แล้วเราก็ยังงงต่อไปใครที่รู้คำตอบส่งมาใน
มนะคะ เผื่อได้ยิน
Facebook Fanpage ของเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช vlikechannel นะคะดิฉันจะหาคำตอบไปพร้อมคุณผู้ชมต่อค่ะ
ครับผม
ค่ะเราอาจจะได้ยินคำศัพท์ที่หมอชอบคุยกันว่าไปวอร์ดอ่านอกจากนี้เขาก็จะมีการเรียกเรียกนักศึกษาชั้นปีห้าปีหก extern intern อันนี้คือ
อ๋อ
อ่า
ยังไงเขาแล้วเขาเรียก
ก็คือว่า extern เนี่ยก็คือเป็นปีหก
อืม
ค่ะ
อ่าปีหก intern เนี่ยก็คือว่าจบปีหกไปแล้วนะฮะคือเป็นแพทย์ใช้ทุนแล้วมันจะมี
อืม
อ๋อ
คำว่า resident resident นี่แปลว่าแพทย์เฉพาะทางที่เรียนเฉพาะทางต่อไปอีก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วตอนตอนสอบ entrance เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นสำหรับ
เอนทรานก็
หมอนี่คือ
มุ่งเป็นแพทย์เลยมะ
ตอนแรกต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮะคือไม่เคยไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนเท่าไหร่
โอ
ส่วนให
้
อืมแต่ติดหมอนะอืม
ญ่จะชอบกีฬา ไม่ฮะอันนั้นคือ
เออ
<laughs> ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้น
<laughs> อ่ะอ่ะต่อต่อ
<coughs> ประมาณ
เชิญเชิญ
มต้นอ่าถึงมมไปจริงมปลายมสี่ก็ยังยังเล่นเล่นเรียนเรียนอยู่นะ
อืม อืมหือ
ก็เล่นกีฬาเป็นหลักเลยฮะช่วงนั้น
กีฬาอะไรคะ
ช่วงนั้นก็เล่นเป็นอ่ามีเทนนิสเทนนิสที่คือเล่นเยอะมากๆฮะช่วงนั้น
น้ำเต้าปูปลาเล่นไหม
ใช่น้ำเต้าปูปลานี่คืออะไรนะฮะ
โอ้ตายแล้วคุณหมอไม่รู้จักการพนัน <laughs> น้ำเต้าปูปลาไงหรอไม่รู้หรอ
เอออ๋ออ๋อที่มันเป็นแผ่น
น้ำเต้าปูปลาไงใช่ไหมเขาเรียกน้ำเต้าปูปลาปะ
อ๋อเป็นแผ่น
เอ้าตายแล้วตายแล้ว
มันจะเป็นเล่นที่ว่าเป็นเดาๆใช่ไหมให้มันเหมือนเหมือนทอยลูกเต๋าหรืออะไรป้าแล้วก็เป็นแผ่นอ่ะกลับมาดีกว่าค่ะคุณหมอ
ตายแล้ว ทำไมนางสาวศรีสยามรู้เรื่องอยู่คนเดียวล่ะ
อืมอ่ะซูมหน้าหล่อนแล้วจะรู้ว่าทำไมหล่อนรู้อยู่คนเดียวนะคะ
เพราะหน้าดิฉัน
ดูจากหน้าก็น่าจะรู้แล้วนะคะ
อาจจะเหมือนเอดก็ได้นะฮะ
อืม
แต่ดิฉันยังไม่ได้เป็นเอดนะฮะอ่าโอเคคุณหมอต่อ
โอเคอ่ะต่อค่ะคุณหมอ
ครับก็แต่ว่าพอมามห้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มจะต้องเอาจริงจังกับชีวิตละ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนก็เล่นเทนนิสมากฮะเรารู้สึกว่ามันเล่นไปมันก็ไปได้ไม่ไกลใช่ไหมฮะเพราะว่า
อืมอืมอืม
คือมันยากที่เราจะแบบไปถึงสิ่งที่เราต้องการได้คือ
ค่ะ
หมายถึงที่สิ่งที่ต้องการนี่หมายถึงนักกีฬาทีมชาติอย่าง
ก็เลยเอ้ยมาเอาเรียนดีกว่า คือแบบ
ระดับโลกเบอร์หนึ่ง
เงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะแบบอยากไปแบบอย่างนั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันยากฮะคือแค่ในประเทศก็
ของโลกกันเลย
อ๋อ
ไม่รอดแล้วฮะ
อืม
ใช่แล้วก็เลยมาสนใจด้านการเรียนมากขึ้นแล้วก็คิดว่าเอออยากเป็นอะไรดีก็มีแรงบันดาลใจจากแบบญาติ
อืม
ครับญาติเขาเป็นหมออยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกเออดีฮะอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คิดว่าเอออาชีพนี้น่าเป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วก็
โชคดี
อืม เนาะนี่ความจริงเนี่ยดิฉันเนี่ยญาติเนี่ย
ครับ
สายวิทย์ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิศวะหมอเภสัช น่าจะอยากรู้สึกงี้มั้งจังเลยก็รู้สึกเหมือนกัน
แล้ว ก็
อืม
ค่ะ
แต่โชคดีที่ติดหมอไงแต่
เออ
ครับ
ว่ามันจะต้องมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่จะต้องมีชอยบ้างแหละนอกจากอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นอะไรอีก
อยาก
หรือว่าอยากจะเรียนคณะอะไรอีก
อ่าถ้าเกิดเป็นด้านการเรียนเหรอฮะ
ค่ะ
ก็มุ่งหมออย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้านอื่นก็อยากจะเป็นนักกีฬา
อ๋อคือ
อ๋อ
นักกีฬาก็อยากเป็นหรือไม่ก็
ชัดเจนไปเลยว่าถ้าไม่นักกีฬาฉันก็ต้องเป็นหมอ
เป็นแบบว่าอยากเป็นนักร้องฮะ
เออ
ว้า
อ่ามากสุด
งั้นเราจะต้องฟังคุณหมอร้องเพลงนะฮะในเทปหลังๆนะคะ
ตบมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ติดตามเทปหลังเดี๋ยวร้องหมดเดี๋ยวมันหมดกักไม่มีอะไรขาย
เอาเก็บไว้เหรอ อ๋อเหรอเทปหน้ามีอะไรเล่นเยอะไงอยากฟังสักนิดนึงก่อนได้ไหมเหมือนน้องไมล่าเงี้ยร้องสามเทปเลยถ้าร้อง
เออเออเออ เอาเลยเหรอ
อ่า
พอจะให้ร้องเทปหน้าต่อไง
เอาเพลงแบบที่ฟังแบบ
ได้ได้
ได
ง่ายๆแล้วกันฮะ
เอาที่หมอสบายใจอ่ะ
้เอาเลย
โอ้แม่ดอกยาเอ๋ยหนาวลมพัดเชยแล้วเจ้าจะบินไป ไหน
พุทธิพัฒน์มาก
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ
ๆอ้าว
อุ๊ยขนกำลังลุกเลยอะค่ะ
ดีไหมฮะ
ปวดท้อง
ตายแล้วดิฉันรู้สึกว่าคุณมีความเป็นพุทธิพัฒน์มากๆคุณชายจุฑาเทพมากๆนะ
โอเค
<laughs> มันย้อนกลับไปประมาณสองห้าศูนย์สองประมาณนั้นเลยนะคะตายแล้วคุณผู้ชมค่ะดิฉันอินแล้วค่ะอ่ะ
อินอิน ร้องแล้วหล่อขึ้นเลยเนาะ
ลองแล้วหล่อขึ้นรู้ตัวปะ
เขาไม่เคยมีใครบอกนะฮะ
ออกจากหมอแล้วเป็นนักร้องเลย
ฮะ
<laughs> ไปทำเทปขายเองเลยเป็นศิลปิน
ทำเทปขาย
อืมฟังเองขายเอง
ร้องตอนผ่าตัดก็ได้หรอ
อืม
ร้องไปเมื่อกี้
อย่าเดี๋ยวกรีดเลยไปไกล
<laughs> กรีด
สงสารหมอคุณหมอเครียดเหรอครับคุณหมอ
อืม
อ๋อไม่ฮะ
อยู่ใกล้คนสวยก็เป็นปกติทุกคนเครียด
ครับก็เป็นปกติฮะ
นะคุณหมอ โอ้ย <laughs> อะไร
ตอบไม่ถูกเลยใช่ไหม
โอ้ยคุณหมอชอบฉันนะคุณผู้ชมคุณหมอชอบฉันน่ะ
คือหมอเคยเรียนอาการทางจิตอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs>
ก็มีบ้างฮะ
คืออย่างเต้เต้อย่างเงี้ยเข้าข่าย ทางโรคประสาทหรือว่าโรควิกลจริตหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เออมีไหม
อาจจะมีนิดหน่อยฮะทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วครับเป็นเล็กน้อยๆนะฮะก็
จริงเหรอ เล็กๆน้อยๆเหรอ
เช่นยังไงคะ
ครับ
แล้วฉันต้องรักษาไหม
เช่นเช่นยังไงคะ
อ๋อไม่ต้องรักษาเป็นเป็นปกติดีฮะ
เช่นเช่นอะไรคะ
เป็นปกติเป็นปกติเออ
พฤติกรรมเช่นยังไงคะ
พฤติ
พฤติกรรมจะเป็นยังไง
ก็ดูแล้วอาจจะเป็นคนร่าเริงเป็นพิเศษนะฮะ
อ๋
ครับ
ร่าเริงเป็นพิเศษ
อ
อาจจะเป็น
โซเกอย่างงี้
ครับหรือเป็นแบบว่าพวกแบบว่ากระตือรือร้นเป็นพิเศษฮะแบบ
กระตือรือเขาใช้คำน่าฟังเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
เออ
กระตือรือร้นเป็นพิเศษถ้าในสายสิ่งแล้วมึงเป็นบ้านั่นเองเออเขาใช้คำได้ดีมาก
เออ เป็นปัจจัยต้นๆของการนำไปสู่โรคอะไรทางประสาท
ครับ
เอออะ
บ้างคะ
วินิจฉัยดิฉันเลยดีกว่า
คือ ถ้า
ถ้าเดินเข้ามาในห้องแล้วอ้าคุณหมอสวัสดีค่ะหนูรู้สึกว่าหนูหนูเป็นโรคจิตหนูห้ามใจตัวเองไม่ค่อยได้ หนูอยากจะกลิ้มอะไรหนูก็จะอ้าอย่างเงี้ยหนูก็อยากทำอะไรก็ทำ
อาจจะเป็นกลุ่มที่ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อะรู้จักไบโพล่าไหมฮะ
สมมุติ อ๋อ ไม่รู้จักอะไร
เป็นคนที่มีสองอารมณ์อะฮะ
ไบโพล่า คนละไบเซ็กชวลคนละอัน
ไบโพล่าเนี่ยหมีโพโคล่า
คนคน ไม่ใช่ฮะไบโพล่านี่ก็แบบ
ไม่ใช่ไบโพล่าโพล่าแปลว่าขั้วปะ
ใช่ฮะ
เออไบก็
ไบคือ
อ่า
สอง
แบบอ๋อเป็นคนสองขั้ว
ไบเป็นสองแบบ ทั้งเศร้าก็เศร้ามาก
อุ้ย
หรือจะบ้าก็
โอ้โอ้
จริง
บ้ามาก
จริงจริงฉันเป็นอย่างนั้นจริง
ก็อาจจะเป็นไบโพล่าได้แต่ว่า
นี่คุณหมอคะทราบไหมคะว่าเพื่อนดิฉันเนี่ยเศร้าแล้วแบบ จะอยู่ดีๆแบบ เครียดแล้วเป็นไปเลยเป็นแบบที่แบบเฮ้ยเต้เต้เป็นไรอ่ะเครียดลุงร้องไห้
ๆแล้วก็ร้องไห้ไปเลยอ่ะ
แล้วก็ร้องไห้
ฮะแต่ว่าจากที่เราก็ไม่ไม่น่าใช่นะฮะยังไม่ใช่
ยัง
จริงเหรออ๋อยังไม่ใช่
ครับยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
หมอเขาเกรงใจหรือเปล่าคะ
ไม่กูว่ากูใช่แล้วแหละกูว่ากูใช่แล้วแหละต้องไปตรวจอีกครั้งใกล้ๆดิฉันเคยไปหาหมอโรคอะไรครับฉันตอนนี้ฉันกำลังสอบม หกดิฉันคิดว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่าช่วงนั้นกำลังมีปัญหากับการอ่านหนังสือเครียดมากเด็กกิจกรรมไงม
ครับ
ห้ากิจกรรมไม่เคยแตะหนังสือเลยคุณหมอมาแตะตอนม หกแล้วรู้สึกเครียดอ่านไม่รู้เรื่องก็เลยไปหาหมอจิตเวช
อันนี้ไปหาจริงเนี่ย
ไปหาจริงสาบานได้หมอให้ยามาด้วยเพิ่งรู้ว่า
ยาอะไรอ่ะ
วิตามิน
ฮะ
วิตามิน
ซึ่งซึ่งหมอหลอกเรานะตอนนั้นหมอหลอกเรานะตอนนั้นว่าเป็นยาระงับประสาทซึ่งจริงๆเราไม่ได้เป็นอะไรแต่หมอแอบกระซิบพ่อเป็นวิตามิน
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
เขาให้เราสบายใจแล้วเราก็กินแล้วก็ดีขึ้นเมื่อเราเชื่อว่ามันคือยาระงับประสาท
เขาใช้หลักของซิกมันฟรอยด์หรือเปล่า
เราหลอกตัวเองใช่ปะ
อ๋ออาจจะมีเกี่ยวฮะมีเกี่ยว
เขาใช้หลักของซิกมันฟรอยด์หรือเปล่า
แบบหลอก
อืม
ก็คือ คือหลักที่เชื่อว่าให้คนไข้เชื่อจากข้างในว่า
เออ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 
ฉันจะดีขึ้นฉันจะหาย
เออเออเออ
ก็ก็อาจจะใช่ก็ได้นะฮะผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้น
แล้วตอนนี้ฉันเป็นบ้าจริงๆหรือยัง
ยังฮะยังฮะยังไม่ต้องกังวลมากนะฮะ
ยังเหรอ ทำไมอ่ะฉันกังวลน่ะ
ยังฮะยังไม่ใช่
คือ
ทำไม
คือ คือนางเชื่อแล้วว่านางเป็นแต่อีกสักพักนึงน่าจะเป็นแล้วค่ะหมอ
ฉัน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นบ้า
ก็ ก็ส่วนใหญ่คนบ้าจะไม่เชื่อเนี่ยฮะ ก็ไม่
ไม่แน่ไม่เสมอไปฉันอาจจะเป็นบ้าฉันเปิดเผย
ไม่เสมอไป
บอกหมอบอกบอกเธอค่ะว่าเธอเป็นเธออยาก
ก็ได้ไง
อ๋องั้นก็ผมว่าน่าจะเป็นอาการหนัก
เป็น
จริงเหรอแล้วฉันต้องรักษายังไง
อยู่นะฮะ รักษายังไงล่ะ
ยากกับหมอแล้วไงมึงเห็นไหมยากกับหมอแล้ว
อย่าสงสารหมอ
เริ่มเครียดแล้วฮะ
เอาจริงๆถือว่าถือว่าเดี๋ยวยังยังอย่าเพิ่งกลับกำลังวินิจฉัยตัวฉันเองปกติไหม
เออกลับกลับ ยังยังมาสงสาร
ปกติฮะ
แล้วแล้วความกล้าแสดงออกเป็นพิเศษเนี่ยมันคืออะไร
มันก็เป็น
ความมั่นใจ
ข้อดีฮะข้อดีของตัวเอง
จริงเหรอ ข้อดีจริงๆวะเนี่ย
ข้อดี
ใช่เหรอ
<laughs>
เออเออเออแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
เออ <laughs> นางยังไม่จบไอ
ไม่ไม่ฉันกำลังคุณพี่ข้องใจคำว่าไบโพล่าไหมคนที่สองขั้วฉันเป็นในบาง moment ฉันจะระงับความความจิตประสาทตรงนั้นของตัวเองยังไง
ใช่ใช่ฮะ หมายความว่ายังไงนะ
หมายความว่าฉันเคยเป็นบ้าอย่างนั้นมาก่อนฉันเรียกว่าฉันเป็นบ้าในบางครั้งเช่นเวลาฉันออกไปเจอผู้คนฉันก็จะเฮฮาเฮฮาเวลาฉันอยู่ห้องฉันอยู่คนเดียวฉันปิดประตูอยู่เงียบๆฉันรู้สึกว่าเศร้าไม่มีใครรักฉันฉันอยากจะร้องไห้ แล้วฉันก็ร้องไห้ในบางครั้ง เป็นใช่ไหม
เฮ้ยเห็นไหมเป็นกันหลายคน
อ้าวก็แสดงว่าน่าเป็นปกตินะฮะอันนี้คือไม่ไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจ
นั่นถือว่าเป็นไบโพล่า อ้าว
คนไม่ชอบการโดดเดี่ยวตามหลักจิตวิทยาโทษจิตวิทยาคนไม่ชอบการอยู่คนเดียว
แล้วแล้วแล้วฉันต้องรักษาไหมอะยังไม่ถึงขั้นนี่กำลังเครียดคุณผู้ชม
เราว่าเธออะไปหาจิตแพทย์จริงๆ
ใช่ฮะ
ฉันไปมาแล้วเดี๋ยวเขาก็หลอกฉันอีกว่าให้ฉันกิน
เลยดีกว่า อย่าอย่ามาเค้นอย่า
อย่า
วิตามิน
มาเค้นกับคุณหมอต้าดีกว่าอยาก
มาเค้นใช่ครับ
หล่อน
ถามคุณหมอต้าในประเด็นเรื่องถ่ายงานเพราะเมื่อกี้แอบกระซิบถาม
งานอะไรอะ
เขาบอกว่าเขาเคยมีถ่ายถ่ายงานมาด้วยเอ
อ๋อผลงานด้านบันเทิงวงการบันเทิงอย่างเงี้ยนะฮะ
อ เคยมีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ก็ไม่ได้เรื่องอะไรนิดหน่อยมีเดินแบบเล็กน้อยแค่
เป็น
เฮ้ยเดินแบบด้วยเหรอ
ครั้งเดียวฮะแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวครับ
เอ้ยโชว์ละโชว์ละ
ที่ไหนอะไรยังไงบอก
ที่มันงานของของที่พารากอนนะที่ลานหน้าพารากอนนะฮะ
อุ้ยเลิศ
เฮ้ยคุณหมอคะขอ
เดินแบบพารากอนนี่เลิศนะขาย
sample นิดนึงนะคะเดินไปซ้ายขวาตรงกลาง pose
เออ
ปรบมือค่ะ
ซ้ายขวานี่แหละฮะ
ซ้ายขวาเดินอ่ะหนึ่ง
เดินไปเตะช่างกล้องก็ได้นะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งแปมแปมแปมชิแปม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 ชิแปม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 ชิแปมแปมอ้าว
อ่า อ่าอยู่พร้อมกันกับอ่า
เลิศ
เห็นไหมคุณผู้ชมฉันเชิญมาถูกคนปะล่ะนี่คือพุทธิพัฒน์ของฉันเอง
เอ้ยคือคือถือว่าเป็นหมอที่เลิศเนาะ
เออเออเออ
ความจริงแล้วเนี่ยคนน่ะชอบคิดว่า หมอเนี่ยจะต้องเนิร์ดหมอเนี่ยจะ
เออ
ครับ
ต้องเครียดเอาจริงแล้วเนี่ยบางทีหมอก็สุราเยอะกว่า
ไม่จำเป็นบาง
<laughs> แล้วแต่ในงาน
แต่คุณคุณหมอเป็นคุณหมอที่ฉันอยากจะเข้าหามากที่ฉันอยากจะป่วยที่ฉันอยากซักไซ้อะไรอย่างเงี้ย
มีงานอดิเรกไหมมีงานอดิเรกของคุณหมอเออลองแชร์หน่อยอย่างอย่างเราก็เคยมีมีพ่อของเพื่อนอีกทีนึงเป็นหมอแต่มีงานอดิเรกคือการตัดต่อ
งานนี้เลขแล้วครับก็
อ่าคุณหมอชอบทำ
ชอบตัดต่ออ่ะ
อ๋อชอบร้องเพลงเป็นหลักเหมือนกัน
อะไร อืม
แล้วก็ชอบเล่นกีฬา
อ๋อ
เคยร้องเพลงให้คนไข้ฟังไหม
มาก
อุ้ย
ๆเอ่อ ยังฮะยัง
ยัง
<laughs> เริ่มมีคิด
ลองดูไหม
ลองดูไหมก็รอรอ
เมื่อกี้ลองไปแล้วนี่คนไข้สองคน
<laughs> อ่าลองไปแล้วใช่ไหม
รอเรามีโอกาสก่อนฮะก็จะจะลองครับ
เรามีโอกาสก่อน แล้วเห็น
แต่คือก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีไปร้องให้เขาฟังทำไมฮะ
ก็อยากร้องไงหมอศิลปินอินดี้อย่างเงี้ย
อื
อ๋อก็ได้ได้ฮะเดี๋ยวไว้จะลองทำดู
ม
คุณหมอเคยมีแฟนคลับคุณหมอที่แบบปลอมแปลงมาในฐานะคนไข้แล้วเข้ามาหาคุณหมอไหม
อ๋อยังยังฮะไม่เคย
ยังหรือว่าไม่รู้
ไม่ไม่น่ามีนะฮะ
ไม่น่าจะมี
ครับเพราะว่ายังยังไม่ได้ตรวจจริงจังเรียนอยู่
อ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะคุณหมอเพื่อนดิฉันที่ชื่อว่าเต้เต้เคยโดนพยาบาลกล่าวหา <laughs> เคยโดนคนพยาบาลคนหนึ่งกล่าวหาว่า
ว่าอะไรนะฮะ
ไปจีบหมอคือวันนั้นเพื่อนในกลุ่มของดิฉันคนหนึ่งป่วยแบบขั้นรุนแรงฉันกับเต้เต้ก็เลยต้องไปเคลียร์ที่โรงพยาบาลเพื่อไปช่วยเพื่อนคนนั้นเพราะเพื่อนไม่สบายไงแล้วต่อแถวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วพอดีว่าเจอคุณหมออีกคนนึงเป็นทูตกิจกรรมเหมือนกันหมอกร
หมอกรหมอกร
อ๋อพี่กรณ์
อืม
เออพยาบาลก็แซวแซวแซวหลายแซวหลายเรื่องมากเลย
ครับผม
แซวพยาบาลงี่เง่าเป็นโรงพยาบาลที่พยาบาลคุณไม่รู้เรื่องอีห่า
ไม่ว่าเป็นเฉพาะคนเฉพาะสองเฉพาะคนเฉพาะคน
โกรธพูดแล้วอารมณ์ขึ้นเห็นไหมฉันอารมณ์ปรี๊ดตลอดเวลา
เฉพาะคน
นางพยาบาลกะดึกนางนั้นนางบอกกับดิฉันว่า คือดิฉันเป็นคน <laughs> ดิฉันไม่อยากเล่ายาวเรื่องคุณหมออีกดิฉันเป็นคนใจบุญสุนทานดิฉันเป็นคนเท่าเทียมกับทุกคนแล้วก็วันนั้นเนี่ยด้วยความที่ดิฉันเป็นคนเสียงเบาพูดน้อยอย่างเงี้ยนะคะดิฉัน
ครับ เสียงเบานะฮะ
เออ
ก็ <laughs> ดิฉันก็ดิฉันก็จะเดินเข้าไปหาพยาบาลว่าเอ๊ะคิวของเพื่อนฉันได้ยัง
เสียงเบามากนะฮะ
<laughs> อย่างนี้
เบาเบาเบาอันนี้เบาๆก่อน
เบาๆ อ่าด้วยความที่ฉันเป็นคนโวยวายดิฉันก็เออได้รับสิทธิ์ตรงนั้นว่าอ๋อเดี๋ยวกำลังจะได้ปุ๊บมีผู้หญิงคนนึงผู้หญิงตามบ้านอ่ะผู้หญิงแบบโฮมๆเลยแบบว่าชนบทอ่ะพาคุณแม่มารักษาแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ยื่นใบให้กับพยาบาลว่าถึงคิวหนูหรือยังคะพยาบาลไม่คุยด้วย
ครับ
เออ
แล้วก็เขาก็ถามอีกครั้งว่าถึงคิวหนูหรือยังคะพี่คือคนต่ำเป็นบ้านน่าสงสารนะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้ดูถูกนะ
เฮ้ยไม่ชอบมากเลยไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะคือหลายทีเราไปแล้วแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดี๋ยวอย่าเพิ่งขัดดิฉัน
คือ
ไม่อยากตอบเออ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 อ่ะอ่ะ
กำลังอารมณ์กำลังมาเดี๋ยวกำลังจะถึงจุดปรี๊ดของศรีสยามคือคุณผู้ชมค่ะโกรธมากดิฉันก็เลยหยิบใบนั้นมาเลยคุณพี่ฟังดิฉัน
โอเคฮะ
ทุกคนเงียบไม่ใช่แค่พยาบาล
ขณะนั้นดิฉันอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจ่ายยาให้เพื่อนอยู่
คน
นี่เสียงเต้เต้ตะโกน
เวลานั้นประมาณสี่ทุ่มแล้วก็
ฉันเลยมองกลับไป
สี่ทุ่ม
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเหมือนกับโคลิเซียมที่สมัยอริสโตเติลเพลโตได้แบบว่านั่งประชุมปาฐกถากันดิฉันยืนตรงกลางกับพยาบาลดิฉันทะเลาะกับเขา
คือมองคือไกลมากเลยนะแบบอยู่ดีๆพี่คะฮะเฮ้ยเต้เต้มีอะไรหรือเปล่า
ฉันทะเลาะกับเขา
แล้วคือช็อตนางแบบฉันไม่รู้ว่านางพูดอะไร
แล้ว เอ่อ
แล้วคือใหญ่มากอ่ะคือเล่นใหญ่มากคือมองไปไกลคือแผนก
คำถามคือ
นึกออกไหมว่าแผนกจ่ายยา
มึงแย่งกูเล่าทำไมกูยังเล่าไม่จบ
นึกออก
อ่ะอ่ะเราต่อต่อต่อ
คือคือเล่ามานี่ก็
<laughs> กูกำลังเล่าอยู่กูกำลังจะถึงไคล
เห็น
อ่ะต่อต่อ
แม็กซ์กูกำลังขัดขัด interrupt กูมากสิ่งที่พี่จะเล่าคือพยาบาลคนนั้นไม่สนใจผู้หญิงคนนั้นเลยอ่ะ
อ่ะ
แล้วฉันก็พยายามจะบอกว่า ทำไมไม่ช่วยเขาทำไมไม่ช่วยเขาทำไมไม่ช่วยเขา พยาบาลค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเขาถามตั้งนานว่าถึงคิวหรือยังแล้วทำไมคุณพยาบาลยังไม่ไปคุยกับเขาก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็บอกกับเขาสิคะแล้วมาบอกฉันทำไมก็ไปบอกเขาสิเวลาเขาถามก็บอกอย่ามาทำอย่างนี้ ฉันก็ยื่นใบนี้ให้กับคุณคนไข้สักครู่นะคะเดี๋ยวพยาบาลถึงคิวแล้วเขาก็จะมาช่วยเหลือคุณพี่เองเนาะถ้าคุณพี่มีอะไรคุยกับหนูนะคะจบเห็นไหมนี่ไงฉันเป็นอย่างนี้
เออ อ่า เออ เห็นไหม
ก็เป็นการกระทำที่ดีการกระทำ
แต่ฉันโรคจิตไง
แล้วเราช่วงนั้นคนป่วยๆก็เต็มโรงพยาบาลเขาก็ตื่นกันหมดเลยสี่ทุ่มคือบางคน
เออ
สี่ทุ่มที่ห้องฉุกเฉินแหละฮะ
ประมาณนั้นห้องฉุกเฉินทุก
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
อ๋อ
คนกำลังแบบว่าพังงาพังงาใกล้ตายคือทุกคนฟื้นได้สติมาหมด
ครับ เพราะเสียง
ในขณะที่เพื่อนดิฉันกำลังหลับไม่รู้เรื่องอยู่บนเตียงหน้าแผนก
อืมทุกคน <laughs> แกทุกคนน่าสงสารมากอ่ะ แต่พยาบาลนั้นก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับสิ่งที่ดิฉันด่านางก็ยังเล่น ไอโฟน ของนางต่อ
วิแต่ว่าบางทีก็ไม่แน่คือเขาอยู่อย่างนั้นทั้งวันนี่เขาอาจจะเหมือนเป็นหุ่น
ใช่อาจจะ
อืม
ยนต์อะเหมือนมัน
ครับ
เออเขาอาจจะเครียดก็ได้เนาะ
มันเขาไม่ได้ตั้งใจอะ มันไม่น่าเกลียดเท่านี้ค่ะระบบมหาลัย
ก็อาจจะมีบ้างฮะ
อืม
มหาลัยหนึ่งนะคะที่ฉันเข้าไปแล้วแบบเจ้าหน้าที่ก็เหวี่ยงเหมือนกันค่ะคุณเหวี่ยงแบบเนี้ยค่ะหมอแบบพนักเออเป็นนักศึกษาเข้าไปเออพี่ครับจะมาทำบัตรนักศึกษาใหม่ไปหยิบบัตรตรงนั้นค่ะเราแบบหน้าอยู่อยู่หน้าคอมอะแบบดูเครียดมากฉันก็แบบสงสัยจะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
พอนักศึกษากลุ่มนี้ออกไปปั๊บความเงียบบังเกิดขึ้นสิ่งที่ฉันได้ยินคือกลิ้ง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 เล่น Candy Crush หรือ Diamond Dash
<laughs> คุณหมอ เคยเป็นไหม
เป็นยังไงนะฮะหมายถึงว่า
แล้วฉันแบบ <laughs> นี่คือที่ดูยุ่งๆนี่คือเล่นเกมแล้วเหวี่ยงนักศึกษา
อืม
แล้วคือระบบนานมาก
หล่อนต้องเข้าใจว่าเวลาในเกมมันมีแค่หนึ่งนาที <laughs> เขาต้องการขอใช้หนึ่งนาทีนั้นให้เต็มที่หรือเปล่า
แต่เขาไม่ควรจะมาเหวี่ยงนักศึกษาแล้วนั่นมันเวลาราชการมันเวลาทำงานคุณเล่น Diamond Dash อืม
ตลกเนาะพนักงานเนี่ยครับ
ก็อาจจะติดพันอยู่ก็ได้นะฮะ
เออ
หมอคะสมมติหมอเกิดแบบ
ครับ
ไม่หมอไม่ใช่สมมติหมอกันคุณหมอเคยเล่นหรือเปล่าคะ
หมอเคยเล่นเกมแล้วหมอติด
ก็มีนะฮะมีมีหมายถึงแบบตอน
แต่ระหว่างช่วงที่ไม่มีคนไข้ใช่ไหมบอกให้สบายใจหน่อยว่าคุณเป็นคนดีอยู่
ใช่ใช่ครับ ดีครับ
โอเคคุณยังเป็นคนดีตอนนั้นไม่มีคนไข้คุณก็เลยติดอีพวกเกม
อืม
ครับส่วนใหญ่ก็ในห้องเรียนฮะ
บ้าบอพวกเนี้ย อ๋อในห้อง
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าบอก
อ๋อเป็นปกติเป็น
เออ
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รู้ฮะ
ปกติ
อ๋อ
ระวังกรรมตามสนองนะคะสักวันหนึ่งนะคะ
เป็นอาจารย์หมอขึ้นมานะคะอุ้ยดีนะเป็นอาจารย์หมอ
อาจารย์หมอที่ศพปะอันนั้นอาจารย์ใหญ่
ไม่ใช่อันนั้นครู
ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่
อ๋อโอเค
ใหญ่ ตบตบตบหน่อยตบหน่อย
ฉันช่วยกำลังหลอกด่าฉันอยู่เนี่ยไม่รู้ดิ
ไม่ไม่ไม่
รู้น้อยด้วยคุณผู้ชม
เราเคยเคยนี้ด้วยแต่อันนี้ไม่จะเป็นเป็นหมอฟันคือเรา
อืม
ครับ
ก็อะเราเราไปถอนเราตอนนั้นเราจัดฟันแล้วก็ถอนฟันสี่ซี่ใช่ป่ะ
อ่า
ครับ
หมอก็เมาส์กันหมอก็เมาส์กับเจ้าหน้าที่เมาส์ไปเมาส์มาพอเรากลับบ้านอ่ะมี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 แผลที่ปากแบบไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะเหมือนตอนลึงแล้วเครื่องมือหมอโดนโดยไม่ได้ตั้งใจมันชาทั้งปากไงตอนนั้นคือเมาส์จนแบบ
เอ่อ เมาจนเมาจนปากถลอก
คือคือมันมีรอย
ไม่มันมีสองประเด็น หมอเมาส์กันกับหมอเกลียดมึงหรือเปล่าส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรให้เขาเพราะฉะนั้นเขาเมาคือเมาไปเมาจะจะเออเนี่ยเหรออะไรอย่างเงี้ยมีนะมีนะหมออย่าทำนะตอน
เอาไม่ทำอะไรอะ อ๋อ
ครับจะไม่ทำฮะ
ผ่าตัด
เคยทำอะไรที่เฟลที่สุดในการทำอาชีพแพทย์มา
เออ
ที่คิดว่าเออย้อนเวลากลับไปช่วยไม่ได้แล้วแต่ขอเล่าให้ขำเถิดดีกว่า
เอ่อ อันนี้เล่าได้เลยแหละ
อ่ะยินดีเล่า
ยินดีเล่า
มันมันเราได้ไหมถ้าผิดจรรยาบรรณหรือว่าเป็นเรื่องส่วน
เอาเอาเอาแบบเอาแบบเอาแบบ
มันก็
บุคคล
ขลุกขลิอย่าอย่ารุนแรง
เอ่อขลุกขลิอย่ารุนแรงเหรอ
คนไข้ขอเบอร์แกล้งเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าคุณเคยลืมไหมไว้ในการผ่าตัดอย่างเงี้ยมีไหม
มัน อ๋อยังฮะลืมไหมนี่ไม่ไม่มีหรอกฮะ
ลืมเด็กไว้ในท้อง
ถุยลืมเด็กไว้ในท้องอีบ้า
ครับ ลืมเด็กอะไรหรอก
<laughs>
ก็ อาจจะเป็นแบบว่า คือรู้สึกว่าเราทำอะไรแบบไม่ดีเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
มันไม่มีทำไม่ดีมันรู้สึกว่าเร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 าทำได้ไม่สุดอย่างเงี้ยคือความรู้เราน้อยอะฮะ
อยากอยากจะบอกเล่า เช่น อืม
ยังเรียนอยู่อย่างเงี้ยเช่นแบบว่า สมมุติว่าคนไข้คนหนึ่งเป็นอะไรมาอย่างหนึ่งเขานอนอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
เราก็ต้องไปลาทุกเช้าแล้วก็มีหน้าที่ไปลาก่อน
อ่า อืม
บางครั้งคนไข้ถามอะไรที่มันสำคัญอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรายังเออยังให้ข้อมูลเขาได้ไม่หมด
อืม
เขาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
มันเรายังน้อยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเราน่าจะ
อืม
ดีกว่านี้ตอนนี้เรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พุทธิพัฒน์มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วอยากแล้วหมอคิดยังไงคะในฐานะที่เรียนหมอมาอันนี้อันนี้ไม่ได้พาดพิงถึง
ครับ
อืม
ช่องไหนเป็นพิเศษนะคะมันจะมีหลายอย่างที่
ครับ
เอาคนที่เล่นเนี่ยที่ไม่ใช่หมอ มาเล่นเป็นหมออย่างเงี้ยอ่าแล้วก็
เออ
การทำการบ้านไม่ดีไม่ดีเลยอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกยังไง
คือนางกำลังจะพูดในส่วนของการแสดงซึ่งเอาคนวิชาชีพอื่นมาเล่นเป็นหมอแล้วหมอในทีวีที่เล่นในในจอแก้วอ่ะในทีวีอ่ะกับหมอชีวิตจริงมีส่วนเหมือนมีส่วนต่างกันตรงไหน
อ่า
อ๋อ
บ้าง
คือคืออยากจะแบบว่าแบบดูแล้วรู้สึกยังไงเพราะเราก็พอจะเห็นว่าแบบมันไม่
เราเธอเป็นหมอถูกปะ
ครับ
มันไม่โอเคคือทำไม่ถูกอ่ะหรือแค่แบบอ่าอย่างบางบางบางเรื่องเงี้ยทำ
อืม
ซี พี อาร์ ยังทำผิดเลย
ก่อนก่อนหน้านี้ต้องถามคุณ
อ่
อ๋อ
หมอก่อนว่าคุณหมอได้ดูละครบ้างไหม
า
เล็กน้อยเล็กน้อยครับเคยดูเคยดู
เล็กน้อยใช่ไหมมีมีเรื่องไหนที่คุณหมอดูแล้วก็มีตัวละครเป็นหมอบ้างไหม
ก็อย่างที่รู้จักกันคุณชายพุทธิพัฒน์เนี่ย
จริงเหรอติดด้วยเหรอติดไหม
ไม่ได้ติดนะแต่ว่าเพื่อนดูกันน่ะก็มีแบบ
อ๋ออารมณ์พยาบาลเมาส์กันคุณหมอก็เลยดูให้ตามเทรนว่างั้น
ดูบ้าง อ่าอ่ะใช่ครับ ติดกันมากครับโรงพยาบาล
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณหมอว่าคุณชายพุทธิพัฒน์กับคุณหมอหรือว่าคุณหมออื่นๆในโรงพยาบาลนั้นน่ะกับคุณหมอนี่มีส่วนเหมือนกันไหม
ก็เหมือนนะฮะก็สังเกตว่าชีวิตจะยุ่งๆหน่อยฮะแบบ
อืม
รีบร้อนทำอะไรที่ต้องทำทันทีแบบเออรีบตามเราต้องรีบทำให้เร็วที่สุด
อืม
ครับแต่ส่วนเรื่องที่ว่ามี ซี พี อาร์ ผิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่ารู้สึกยังไงล่ะครับก็
อืมถ้าดูแล้วรู้สึกไงอันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้มันมีมันมีอีกหลายอันที่
ก็ ครับมัน มันแล้ว
ที่มีหมอ
มันมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับหมอแต่ว่ามันมีซีนที่ต้อง
อ๋อซีนที่คล้ายๆกัน
ต้องมีหมอมาเกี่ยวต้องมีหมอมาทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็ก็ บางเรื่องเขาก็แสดงถึงเอ่อการเป็นหมอที่ดีฮะก็ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
อืม
เราก็ไม่ได้ตั้งจับผิดว่ามันผิดหรือถูกฮะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่เขาคุยคุยกันก็อาจจะเป็นความสนุกสนาน
อ
อ
มากกว่า
ืม
ว่าไม่ได้จริงจังอะไรหรอก
ืม
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
ครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ดีมากอืมดี
แล้วมีส่วนไหนไหมที่รู้สึกมันแตกต่างกันอะหมอในทีวีไม่ใช่อย่างนั้นน่ะชีวิตจริงไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้ เออ
เอาพุทธิพัฒน์ก็ได้ที่คุณดูแล้วคุณรู้สึกว่า เป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ อืมสิ่งที่ไม่เหมือนเหรอ
อ่าไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
ในชีวิตจริง อ๋ออาจจะแบบไม่ได้ สุขภาพดีหน้าใสตลอดเวลาก็ได้ฮะ
โอ
เพราะว่ามันเครียดเนี่ยฮะ
้
เออ
โถคุณตัดจัด
อ๋
เป็นสิ่ง
อยู่ใน top ห้า top สิบ ของหมอที่หล่อที่สุดในประเทศดิฉันก็ว่าได้เลยนะ
อ
ไม่ฮะอันนี้คือมาออกกล้องอะไรเงี้ยก็
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่
ไม่เสมอไปดิฉันออกกล้องยัง
โซมๆฮะ
ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
หน้าเลวเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ทำไมทำไมเป็นเนาะทำไมหรือเป็นเพราะไม่ได้โดนแดดไม่ได้อะไรเนาะพวกเรียนพวกเรียนหมอจะหน้าตาดีนะ
อ๋อใช่ฮะส่วนใหญ่ก็
อืม
คือผิวดีอะเกี่ยวไหมผิวจะดีคือโครงหน้าไม่รู้แต่ผิวจะดีพอผิวหน้าดีปั๊บชีวิตก็ดี
ก็ อาจจะเกี่ยวกับว่าอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวนะไม่โดนแดดก็มีส่วน
เออ มีข่าวมา เกี่ยวกับอันนั้นหรือเปล่าที่เขาฉีดศพอ่ะ
ฉีดโซฟอร์มาลีนฮะ
เขาบอกว่าเออฟอร์มาลีนอ่ะมีมีส่วนในการทำให้หน้าเด็กเยาว์วัยหรือเปล่า
เฮ้ย
ดิฉันเคยได้ยินมาเขาบอกหมอได้ได้ได้ไอ้พวกนี้กระทบบ่อยๆอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
มันก็ไม่รู้ฉัน
มันก็ไม่ไม่
ฉันเคยได้ยินมานี่มีเรื่องเมาเรื่องนี้กันในโรงพยาบาลบ้างไหม
เหรอ ไม่เคยได้ยินเลยฮะแม้แต่ครั้งเดียว
มันควรจะมีงานวิจัยหรืออะไรมาอ้างอิงใช่
จริงเหรอ
ไม่เคยได้ยินเลยฮะแต่ว่า
แล้วเคยได้ยินมาจากไหนล่ะ
แต่คิดว่าคิดว่าคิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
<laughs> ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
หมอส่วนน้อยฮะที่จะโดนฟอร์มาลีน
อืม
บ่อยๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไป
อืม
ไม่ได้ไปทำงานด้าน ใกล้ชิดกับใช่ฮะ
ดอง คือเราไม่ได้
อืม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 
ใช่ใช่ฮะ
มีหน้าที่ในการดองแต่เราจะอยู่กับ
ครับ ครับก็อยู่กับคนไข้ที่
ครูใหญ่ อืม
ครูใหญ่นี่แค่ปีเดียวเองอาจารย์ใหญ่แค่ปีสองปีเดียว
อืมค่ะ
กลัวผีไหม
กลัวผีไหมกลัวฮะ
เอ้ยอยากอยากแอบถาม
แล้ว
กลัว
นิดนึง
แล้วเป็นยังไงบ้างเรื่องราว
กลัว
คือมีเรื่องเล่าไหมเคยแบบมีเรื่องเล่าที่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเล่ามีก็คือเรื่องเล่าคนอื่นเล่ากันมาต่อๆกันมา
อ่ะแล้วคุณไม่เคยเจอว่างั้น
คุณหมอไม่เจอ
เจอนี่คือเจอที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าที่อ๋อที่บ้าน
แล้วแต่คุณแต่คุณคิดว่าต้องเป็นอาจารย์ใหญ่
ที่บ้านเคย
เอาเอาเอาโรงพยาบาลดี
แน่
เอาโรงพยาบาล
กว่าเพราะเอาเกี่ยวกับคุณหมอเองนะในโรง
ๆเออ
โรงพยาบาลไม่เคยเจอไม่เคยเจอจริงๆฮะแต่มีมีแต่คนเล่ามาแล้วก็
พยาบาล อืม
ก็คิดว่าน่าเชื่อน่าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
อืมเช่นเช่นยังไงมั้งคะ
ครับ เช่น เขามีเรื่องเล่าว่า
ไปนอนได้นะเต้เต้คืนนี้
มีนัก
ไม่ฉันจะนอนคนเดียว
มีนักศึกษาแพทย์ฮะ
อ่า
ก็ มันนานมาแล้วคือตอนแรกผมก็แบบไม่เชื่อหรอกว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
ก็คือเขาเล่ามาว่านักศึกษาแพทย์คนหนึ่งเขาแบบเครียดมาก
อืม
คือเครียดมากแล้วก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งไปทักก่อนหน้านั้นว่าเออคุณเนี่ยรู้สึกว่าซูบๆผอมๆลงไปนะ
อืม
อ่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้สังเกตอะไร
อืม
ให้เขาบอกเออลองไปปรึกษาอาจารย์โรคเลือดดูอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอ่าเขาก็ไปแล้วปรึกษาดูใช่ไหมฮะทีนี้ พออีกมันเดือนสองเดือนกลับมาก็มีข่าวว่านักศึกษาคนเนี้ยกระโดดตึกตายไปแล้ว
ค่ะ อุ้ย
ตอนแรกผมก็แบบเฮ้ย มันใช่หรือเปล่า
เออเออ
แล้วหลังจากนั้นก็แบบเขาบอกว่าห้องห้องเนี้ยมีห้องห้องหนึ่งที่แบบว่าตอนปีหกหรืออะไรเงี้ยเราต้องไปนอนใช่ไหมฮะนอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อืม อืม ไม่นอนทำไมอ่ะ
อืมอยู่เวร
มันก็ ใช่อยู่เวรนะฮะคือปีหน้า
อ๋ออยู่เวร โอ้โถ
แล้วแบบมันจะมีแบบเรื่องเล่าว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วเราอยู่เวรตอนกลางคืนตอนปีหกเนี่ย เรานอนอยู่ใช่ไหม
เออเออ
เวลามีเรื่องอะไรฉุกเฉินเนี่ย จะมีคนโทรตามเรา
อ่า
อ่าแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยโทรตามเราแล้วเนี่ย เราไม่รับ
อืม
อ่าเราหลับต่อโอ้ยง่วงมากเลย
อืม
ก็จะมีอะไรแปลกๆเช่นมาจับขาเราให้เราตื่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้
อุ้ย
อันนี้แต่คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่า
ย ในเรื่อง
จริงแท้แค่ไหนนะฮะ
โอ้ย
ลองหลับดูนะคะแล้วมาเล่าต่ออุ้ย
ครับ ผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกันปีหน้าว่าจะยังไง
ลุกแบบ
ไม่เจอหรอก
ไม่เจอฮะ
เออเออ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ ก็อย่าแหมก็ต้องทำตามหน้าที่ถูกไหมล่ะ
เออ เออเออ
ครับ
คงไม่เจอหรอกอืม
เออ เคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบหาเหมือนหาหาเส้นเอ็นนะคะตอนผ่าแล้วหาไม่เจอสักทีแล้วอยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่าอยู่ตรงนั้นมัน
เขาคงมาดีแหละฮะ
อืม
อยู่อีกส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็หาเจอแล้วปรากฏว่าหน้าเจ้าหน้าที่กับหน้า
อ่า เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้ ย
อื
โอ้ยน่ากลั
ม แต่แต่อีกอันนึงอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นคุยอาจารย์ใหญ่เนี่ยเขาจะผูกด้ายแดงป่ะคะผูกเขา
ว
อ่ะ
จะผูกอะไรสักอย่างที่เป็น
ใช่ฮะคุณคุณใช่ใช่
เออเหมือนในหนังอ่ะเหมือนในหนังอ่ะ
สัญลักษณ์ เออแล้วทีนี้เรื่องราวก็คือเป็นลิฟต์เหมือนกับว่าแบบเป็นอาจารย์กับนักศึกษาเข้าไปในลิฟต์แล้วทีนี้ก็เปิดอยู่ชั้นหนึ่ง
ครับ ฮะ
อืม
แล้วชั้นนั้นก็มี ผู้ป่วยยืนอยู่แล้วเหมือนกับว่าอาจารย์ก็เลยปิด ปิดลิฟต์แล้วนักศึกษาก็เลยถามว่าอาจารย์ปิดทำไมอาจารย์เลยถามว่าไม่เห็นเหรอเว้ยที่ข้อมืออ่ะเขามีอันนั้นอยู่
อืม อืม
อื
ใบไอ้ที่ผูก
ม
เออก็เพราะฉะนั้นว่าแบบเออเออ
อืม
เอออีกนิดนึงแล้วก็เขาก็เลยแล้วนักศึกษาก็เลยแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอ้
โอ้
ย
ยอาจารย์ก็ช็อกตายพอดี
อย่างเงี้ยแล้วก็หายไป อาจารย์แบบว่า
คุณผู้ชมคะแล้วขอหยุดเรื่องทั้งหมดที่นี่
โอเค
คงจะนอนไม่หลับกันแล้วอ่ะหยุดปิดรายการแล้ว
เปลี่ยน เราว่าเรา โอเค
แล้วมาแชร์เรื่องขนหัวลุกกันนะคะ facebook dot com slash vlikechannel นะคะ หรือว่าจะดู rerun ได้
เออ
youtube dot com slash vlikechannel นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแต่ละคนลุกฉันก็ที่ไม่สวยแต่อร่อยเต้ๆค่ะ
กับดิฉันนะคะออมผู้หญิงที่สวยและใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะ
และแขกรับเชิญที่น่ารักของดิฉันหมอต้าค่ะเจอกันใหม่เทปต้าหมอต้าหมอหน้าหมอต้า
ครับ ขอบคุณครับ
หมอต้า
ยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ
เจอกันใหม่เทปหน้าหมอต้ายังอยู่กับเราโอเค
หน้ากับหมอต้า
วันนี้ลาไปก่อนกับรายการเมามัน
เมามัน
สนั่นจอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนั่นจอสวัสดีค่ะ